สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ กัลยาณมิตรทุกท่าน สวัสดีวันอาทิตย์ครับ วันหยุดของใครหลายคน หยุดพักผ่อนนอนสบายนะครับ ตื่นสายๆก็ได้นะครับ สำหรับคนที่มีวันหยุดเป็นวันอาทิตย์นะครับ คนที่ทำงานก็ทำงานปกติครับ เช้านี้มีหมอกลงครับ เต็มหมดเลย มีนกเขาขันด้วยนะครับ นกเขานี่ขันตลอดนะครับ นกเขาไม่ใช่นกเราครับผม ทักทายนะครับ ทักทายยามเช้าอากาศดีๆ มีความสุขกันทุกๆคนนะครับ เพื่อนๆทุกคน นี่ครับนกเขาเห็นไหมครับ นกเขาขันตลอดนะครับ นี่แหละครับ ตัวนี้แหละครับ นกเขาชวาครับ อ่า เสียงเพราะนะครับ เช้าๆงี้ได้ยินเสียงนกเขาขันนี่ นี่ครับ มีความสุขนะครับ เขาบอกว่าร่ำรวยเงินทองนะครับ เขาบอกงี้ครับ อืม แปลให้ครับ ว่าลองหาตัวเมียหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ นี่ครับ บรรยากาศดีๆ ฟังเสียงนกเขาขัน ธรรมชาติครับ อยู่กับธรรมชาติ ชีวิตก็คือธรรมชาติครับ ร่างกายเราคือธรรมชาติ อยู่อย่างพอเพียงนะครับ ทำได้เท่าที่ทำ ช่วยได้เท่าที่ช่วยได้ครับ นี่ครับ ฟังเสียงนกเขานะครับ คนที่ชอบเสียงนก เสียงกา เสียงธรรมชาติ ฟังดูได้ครับผม นี่เห็นไหมครับ ธรรมชาติจริงๆ หมอกลงเต็มเลยครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวว่างๆ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับ ช่วงเช้านี้ส่งคลิปบรรยากาศดีๆ อากาศสดชื่น ให้เพื่อนๆกัลยาณมิตรทุกท่านชมก่อนครับ รอบๆที่ทำงานนะครับ เสียงธรรมชาติ ก็คือเสียงนกนะครับ เสียงนกเขา โอเคครับผม แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมให้กำลังใจครับผม สวัสดีครับ